Peer to Peer คือการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบุคคล โดยไม่ผ่านตัวกลาง ในอดีตการสื่อสาร เราจำเป็นต้องใช้ตัวกลางขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ หรือสำนักข่าว สวัสดีครับ เราได้ยินว่าธุรกิจในยุคปัจจุบันจะต้องใช้ Digital Economy มาช่วยในการทำธุรกิจนะครับ ในวันนี้ผมก็จะได้มาเล่าเรื่องของ Peer to Peer ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของธุรกิจในยุค Digital Economy ครับ ในอดีตการสื่อสารเราจำเป็นต้องใช้ตัวกลางขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือสำนักข่าว แต่ในปัจจุบันเราสามารถที่จะสื่อสารแบบ Peer to Peer โดยตรง ระหว่างบุคคลกับบุคคล โดยผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของตัวกลางในอดีตนั้นเนี่ยมีความสำคัญน้อยลงไปหรือว่าหมดความสำคัญไป ตัวอย่างที่ 2 ตลาดค้าปลีก ในอดีตตลาดค้าปลีกเราต้องอาศัยตัวกลางขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะเรียกว่าห้างสรรพสินค้า ตลาด ร้านขายส่ง ร้านขายปลีกครับ แต่ในปัจจุบันด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Shopee หรือ Lazada เป็นต้นเนี่ยนะครับทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถที่จะติดต่อกันเองโดยตรงผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มเหล่านี้ ซึ่งเป็นการซื้อขายแบบ peer to peer ระหว่างบุคคลซึ่งเป็นผู้ซื้อกับบุคคลซึ่งเป็นผู้ขาย ซึ่งนับวันความสำคัญของตัวกลางแบบเก่าก็มีแต่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ความสำคัญของการซื้อขายแบบ peer to peer โดยมีการส่งสินค้าโดยตรงถึงบ้านของผู้บริโภค ก็นับจะมีความสำคัญนะครับ และมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ 3 ตลาดที่พักรายวัน ในอดีตเรามีตัวกลางขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโรงแรม ส่วนในปัจจุบันเรามีดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Airbnb เข้ามาเชื่อมต่อระหว่างบุคคล ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการห้องพัก กับบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของห้องพัก ในปัจจุบัน Airbnb มีจำนวนห้องพักมากกว่าจำนวนห้องพักของเชนโรงแรมขนาดใหญ่ 3 อันดับแรกของทั่วโลกรวมกันนะครับ นั่นจึงทำให้ Airbnb เป็นตลาดห้องพักแบบ Peer to Peer ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนั้นก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงมากอีกด้วย จาก 3 ตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างของ Peer to Peer ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากดิจิทัลแพลตฟอร์มในยุคของ Digital Economy นะครับ ซึ่ง Peer to Peer นี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอนาคตของธุรกิจยุคใหม่ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นอนาคตของธุรกิจยุคใหม่นะครับ ติดตาม Peer to Peer ได้ในตอนต่อไปครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราสื่อสารกันแบบ peer to peer นะครับผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Facebook หรือแอปพลิเคชัน Line เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเป็นการสื่อสารที่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายหรือไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ